กรมดำรงทรงห้ามพระธิดาทำ3เรื่องเด็ดขาดมีเรื่องอะไรบ้าง ภาพ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เสด็จเยี่ยมสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและพระธิดาที่เมืองปีนังพ.ศ. 2480 3เรื่องที่กรมดำรงทรงห้ามพระธิดาทำอย่างเด็ดขาดมีเรื่องอะไรบ้าง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเป็นเจ้านายชั้นสูงที่เปิดรับองค์ความรู้และวิทยาการตะวันตก ทั้งยังทรงสนับสนุนพระธิดาให้ร่ำเรียนเขียนอ่านได้ถึงขั้นดีมาก โดยเฉพาะภาษาอังกฤษทำให้สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้อย่างราบรื่น เป็นที่ชื่นชมของผู้ที่ได้สนทนา เรื่องภาษาอังกฤษที่พอจะยกมาเป็นตัวอย่างได้ก็เช่นพ.ศ. 2466 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เมื่อกรมดำรงทรงกลับเข้ารับราชการอีกครั้งในตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมุรธาธร ต้องดูแลจัดการพระราชพิธีในพระราชสำนัก และต้องทรงต้อนรับแขกฝรั่ง ภาพ ซ้าย กรมดำรงครั้งทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย และข้าหลวงเทศาภิบาลในคราวประชุมเทศาภิบาลณพระบรมมหาราชวังเมื่อพ.ศ. 2441 แขกฝรั่งเหล่านี้ส่วนมากเป็นข้าราชการหรือตัวแทนระดับสูงของประเทศต่างๆซึ่งบางครั้งพาภริยาและครอบครัวมาด้วย การรับแขกสุภาพสตรีบางโอกาสอาจไม่เหมาะสม กรมดำรงจึงโปรดให้หม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัย ดิศกุลพระธิดาในพระองค์เข้ามาช่วยงาน เพื่อให้หม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัยทรงสื่อสารกับชาวต่างชาติได้อย่างคล่องแคล่ว เนื่องจากอาจมีบทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับบ้านเมือง หรือเรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรมไทย กรมดำรงจึงโปรดให้หาครูฝรั่งมาสอนภาษาอังกฤษและฝรั่งเศส หม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัยจึงมีครูชาวฝรั่งเศส คือครูนิโคลัสและครูชาวอังกฤษคือมิสเตอร์และมิสซิสเลเม นอกจากวิชาภาษาต่างประเทศกรมดำรงยังทรงจัดการให้หม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัยรับการอบรมเรื่องการเข้าสมาคมแบบตะวันตกด้วยเช่นกัน ภาพ กรมดำรงกับพระธิดาคือหม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัยหม่อมเจ้าหญิงพิไลเลขาและหม่อมเจ้าหญิงพัฒนายุ พระองค์หลังประสูติแต่หม่อมลำดวน ถึงอย่างนั้นก็ยังมี3เรื่องที่เป็นอิทธิพลจากโลกตะวันตกซึ่งกรมดำรงทรงห้ามพระธิดากระทำอย่างเด็ดขาด นั่นคือต้องไม่สูบบุหรี่ ไม่เต้นรำ และไม่ขับรถ เหตุผลที่กรมดำรงทรงให้ไว้อย่างเรื่อง ไม่สูบบุหรี่ เพราะผู้หญิงสูบบุหรี่แล้วดูไม่งาม และยังสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย ทรงกล่าวว่า และอย่าพยายามทำเป็นฝรั่งเพราะเธอไม่ใช่ฝรั่ง ถ้าทำขึ้นแล้วมันก็เป็นของเก๊เก็บเอากิริยาดีของแม่ไว้เถิด เรื่องต่อมาคือ ไม่เต้นรำ เพราะทรงเห็นว่าไม่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศเมืองไทยที่อากาศร้อน ในขณะที่การเต้นรำต้องกระโดดโลดเต้น แต่ถ้าเป็นการเต้นรำแบบแลนเซอร์หรือวอลก็จะทรงอนุญาต การเต้นสองแบบนี้ไม่เร็วเกินไปและมีท่วงท่าที่งามสง่ากอง สุดท้ายเรื่อง ไม่ขับรถ ด้วยทรงห่วงใยความปลอดภัยในชีวิตของพระธิดา และอีกเหตุผลคือ พ่อเชื่อว่าผู้หญิงไม่ได้ทำมาสำหรับเครื่องยนต์กลไก ฉะนั้นถ้าพ่อรู้ว่าเธอกำลังถือพวงมาลัยอยู่คราวไรก็จะรู้สึกทุกทีว่ากำลังจะไปตาย อย่างไรก็ตามยังมีอีกเรื่องที่กรมดำรงไม่โปรด คือการแต่งกายไม่เรียบร้อยโดยเฉพาะเมื่อต้องออกนอกบ้านพระองค์โปรดให้พระธิดาแต่งกายอย่างถูกต้องตามกาลเทศะ กรมดำรงทรงไม่ขัดข้องหากพระธิดาจะทรงแต่งกายตามแบบตะวันตก แต่ถ้าแต่งกายตามสมัยเกินไปพระองค์ก็ไม่โปรด เรื่องนี้หม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัยทรงเล่าในหนังสือ พระประวัติลูกเล่าว่า ถ้าเราแต่งตัวฟูตอฟื้อตอตามสมัยเกินไป เช่นผูกริบบิ้น รอบหัวหรือใส่ดอกไม้ใกล้หูพอท่านลงมาเจอก่อนขึ้นรถท่านก็บอกว่า พ่อไปด้วยไม่ได้พ่ออาย ทำเอาเราอายหนักขึ้นไปอีกต้องรีบถอดทิ้งทันที